สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tery Toys วันนี้ผมจะมารีวิวเรือ AOE ของค่าย 4D Model นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยครับ เรือ AOE เนี่ยเป็นเรือส่งกำลังนะครับที่ช่วยในการส่งทรัพยากรในการรบนะครับ เช่นเชื้อเพลิงหรือว่ากระสุนอะไรพวกนี้นะครับ คอยเติมให้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ ชิ้นส่วนตรงนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันแอบใส่ยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นไดโอรามาที่ผมทำไว้ให้เจ้าเรือฮูดนะครับ เดี๋ยวผมจะยืมมาใส่ก่อน สรุปใส่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยทำให้มันใหม่แล้วกัน ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของผมเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ